สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชวนคิดชวนคุยค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกวันอังคารค่ะ วันนี้พบกับคุณโสพล อาจารย์ชัยพาและก็ดิฉันกรองทองค่ะ ก็วันนี้ยังคงต้องติดตามนะคะ การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาวันนี้ต่อเนื่องกันมาเป็นวันที่2 หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ยาวนานไปจนถึงประมาณ ตีหนึ่งครึ่งได้
อ้าวทีแรกไหนว่าเที่ยงคืน
<laughs> ตีหนึ่งครึ่ง
ยืดไป
ที่รู้อ่านข่าวย้อนหลังนะคะ ไม่ได้อดหลับอดนอนดูนะคะ
<laughs>
เพราะหลายคนเขาก็บอกว่าโอ๊ยมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นอะไรประเด็นสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีไหม
ฮะ
แล้วมีไหม
เขาว่าวันนี้ให้รอติดตามคิวของโรมแล้วก็พริต
วิโรจน์เหรอ
วิโรจน์นี่มีประท้วงไปเมื่อช่วงเช้าแล้ว มีประท้วงเรื่องแบบ ใช้คำว่านายกส้มหล่นรัฐบาลส้มหล่นอะไรเงี้ยมีความวุ่นวายเล็กน้อยเมื่อเช้านี้ที่แล้วก็มี
ไม่ใช่ส้มหล่นไม่ถูกเล่นลั่นยกฟลุกฟลุกฟลุก๋
ฮะ <laughs> เดี ยวเพื่อไทยเขาจะขอใช้สิทธิ์ต้องถอนท่านประธานอันนี้ต้องถอน
ถอนคำพูด
ฟลุกมาแบบฟลุก
เออ
กว่าจะรู้ตัวชัดไม่ชัด11
แล้ว
โมงนู่น เวลาประยุทธ์สั่ง11 โมงให้โหวตให้มาแบบฟลุกก่อนหน้า11 โมงยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร
เหรอคะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่
คะนี่แบบชีวิต
จะ ได้ไม่ได้ไม่รู้เลย
ไม่มีเป้าหมายเลยนะนั่นน่ะไม่รู้อนาคตเลยนะ
เออ มาแบบฟลุกไงมาแบบฟลุก
ทีแรกมันจะกลายเป็นเลื่อนปุ๊บปุ๊บไปถึงลุงป้อมเลย
เออ
ค่ะค่ะ
กะว่าอย่างนั้น
ประยุทธ์ตัดสินใจสั่งให้โหวตตอน11 โมงก็คะแนนมันเริ่มสวเริ่มมาใช่ไหม
อ๋อ
นั่นแหละคือมาแบบฟลุกไง
เงื่อนไขตกลงกันได้ด้วย
ค่ะ
ใช่
รับปากนะว่าอย่าใช้มีดเสียบหลัง
อืม
ก็ทักษิณก็บอกผมไม่ใจถูกมากจะไม่ได้เหรอถังเช่าอ่ะนั่น
ใช่
คลิปถังเช่าคลิปถังเช่า
แหละนั่นแหละนั่นแหละก็เขาคืนอำนาจให้ไปไงอยู่มา9
ค่ะ
ปีอิ่มแล้วเงี้ยเอาคืนให้เลย
<laughs> เออๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะตกลงกันหลังบ้านแล้ว win-win แล้ว
ใช่
win-win แล้วอะไรอย่างนั้นเหรอ
แล้วอย่ามาตามล้างตามเช็ดกูกันแล้วกันเงี้ย
ใช่แล้วก็ฉันระวังหลังให้แต่ง
ทีนี้
อืม
ตั้งทหารอยู่ในมือเขามาหมดแล้ว
ใช่ ใช่
ค่ะ
8-9 ปีสายงานเขาวางไว้หมดเพราะฉะนั้น
อ่า
ค่ะ
เรื่องความมั่นคง จะอย่าหวังว่าจะมาหักหลังฉันเพราะว่า <laughs> โดนแน่
เออๆแล้วก็แต่พูดถึงการอภิปรายเนี่ยถ้าใครพูดอะไรหมายถึงสมาชิกเนี่ยพูดอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยประธานเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปิดไมค์ใช่ไหมคะ แต่ มันยังไม่เกิดขึ้นในสภาครั้งนี้นะคะแต่ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นกับประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ <laughs> ถึงขั้นคือตามรายงานข่าวเขาบอกว่าเจอเจ้าหน้าที่ปิดไมค์เพราะพูดนอกเรื่องแล้วก็เล่นมุกตลกชวนอึดอัด อืม
คือพูดเรื่อยเจื้อยไงเรื่อยเจื้อยแล้วก็ตอบคำถามเรื่อยเจื้อยแล้วก็ แล้วสะดุด
ค่ะ
มุกแป๊กไงสะดุดมุกแป๊ก
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้หญิงเนี่ยเลยมาบอกปิดงานเลยบอกว่าโอเค that's it พอละค่ะพอละค่ะสัมภาษณ์แค่นี้นะคะเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะลุงเอ๋อนี่ปล่อยไก่หลายตัวแล้วหลายรอบแล้ว
พูดเรื่อยเปื่อย
เจ้ยเจ้า
งานอะไรเขาเนี่ย
แถลงข่าวไหม
เป็นการแถลงข่าวที่กรุงฮานอยที่เวียดนามค่ะ
อ๋อมี
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เราก็เอ๊ะมีดาวเหลืองธงแดงนี่มัน
<chuckles> เวียดนามเวียดนาม
เขาไปฮานอยเขาไปฮานอย
เออ
ดินแดนที่คนอเมริกันไปฆ่าคนเวียดนาม2 ล้านคนนั่นแหละพวกนี้
ฝนเหลืองอะไรตอน
นั่นสิ
ยุคนี้แหละพวกนี้
นั้นปะ
นั่นสิ
ยุคนี้แหละ เนี่ยพวกเนี้ย พวกนี้แหละ
เออ ค่ะเขาบอกเหตุการณ์ดังกล่าว
เห็นไหม จับมือกันได้ไม่น่าเชื่อ ทุกอย่างเป็นไม่ได้หมดแม้แต่ในอย่าว่าเรื่องการเมืองเลยเนี่ยฆ่าคนก็ตายเสร็จแล้วยังก็ไปเหยียบดินแดน
เออ ใช่ก็เหมือน
แต่ยังว่าเวียดนามก็ไม่มีทางเลือก
ค่ะ
ถ้าไม่อิงทางนี้ไว้เขาก็ไม่ถูกกับจีนอยู่แล้วเวียดนาม
หรือแม้แต่ญี่ปุ่นกับอเมริกาเอง
ถูกต้องใช่ใช่
ก็เขาเรียกว่าเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
อเมริกาใจดีมากเขียนรัฐธรรมนูญให้เลย
แล้วทุกวันนี้ก็ห้ามเปลี่ยนแปลง
เออ <chuckles>
เขียนรัฐธรรมนูญให้เลย
เออ
ฉบับเดียวนะของญี่ปุ่นนะ
เดี๋ยวขอดูจังหวะที่แกโดนไล่ลงนิดนึงได้ไหม
ใช้อยู่ นี่แกเดินไปนั่นแหละ
เดินเดินคือเขาบอกว่า ปิดไมค์แล้วก็ เพลงแจ๊สขึ้นให้เป็นสัญญาณเลยว่าเออ
Third world, we talked about stability. We talked about making sure that
จบแล้ว การแถ ลงข่าวจบแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
third world,
นิดนึงนะคะ
we talked about at the conference overall, we talked about stability. We talked about making sure that the third world, the third world, the Southern Hemisphere had access to change. It had access. It wasn't confrontational at all. He came up to me and said,
Thank you, everybody. This ends the
thank
press conference. Thanks, everyone.
you. Thank you.
Are you putting U.S. strategic interests above human rights here in Vietnam?
And I've raised it with every person I've met with.
Mr.
Mr. President, are you worried about your son being indicted, Mr.
President,
President?
แทบจะหาโพเดียมยังไม่เจอเลย
เขามีทางออกทางเดียว
โดนตัดบทใช่ไหมคะอารมณ์แบบโฆษกเขาตัดบท
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะระดับนี้
เออตัดบทแล้วก็เพลงขึ้น
คนอายุมากแล้วมันจะไม่น่าเชื่อได้ไงของเราก็เป็น
ไม่ใช่ วิธีการที่เขาไปตักอย่างเงี้ยใครจะไปกล้านะ
ไม่ปกติว่าแค่นี้ค่ะไม่มีเขาแถลงข่าวมีพนักงานคอยตัดนี้ทุกทีบอกแค่นี้พอแล้วให้เวลาหนึ่งคำถามนะคะอย่างเงี้ยโอเคแค่นี้แค่นี้ค่ะอย่างเงี้ย
เหรอ
อ
มีสิ
ื ม
ผม
คือเจ้า
อืม
ลูกน้องที่ต้องช่วยเจ้านายเวลาอยู่ในสภาวะที่คับขันนะ
อ
นี่เรื่องธรรมดามาก
ืมอ
อ๋อ
ตัดเลย
ืม
แล้วลุงแกไม่โกรธลุงว่าเอาเมื่อกี้ลุงทำอะไรเป็นเหลือเงี้ย
ต้องเอาเทปให้แกดูย้อนหลัง
<chuckles>
ฮะ
อืมอืม
แกก็บอกเฮ้ยกูพูดไปได้ยังไงวะนะ
เออใช่ใช่ไอ้นี่ที่ไหนเนี่ยพูดที่ไหนเนี่ย
ค่ะ ใช่ๆเขาบอกว่า บางช่วงบางตอนที่ไบเดนพูดเนี่ยเขาบอกว่าบางทีก็ดูเหมือนเหนื่อยล้าแล้วก็มีอาการสับสนระหว่างตอบคำถามนักข่าวอีกทั้งยังมีการเล่นมุกตลกที่ชวนอึดอัดและการเสียดสีที่ไม่มีชั้นเชิงอย่างเช่นการที่เขาพูดติดตลกว่าไม่รู้ว่าเป็นเวลาเช้าหรือกลางคืนซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ตลกแต่อาจ
หลงหลง
จะลงจริงๆก็ได้
หลง
เออแล้วก็จบงานแถลงข่าวด้วยคำพูดว่าฉันจะไปนอนแล้ว
ดู
ฉันจะไปนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม นะคะ
ก็คือเขามาจากอินเดียไงเขามาจากนิวเดลีหลังจากประชุม G20 ไงแล้วมาต่อที่ฮานอย
เขาบอกว่า บางคำตอบของไบเดนเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าไบเดนกำลังสับสนระหว่างประเทศอินเดียและชาวอินเดียแดงด้วยนะ อินเดียกับ Indians เช่นตอนที่ถูกถามถึงประเด็นข้อตกลงเชื้อเพลิงฟอสซิลจากการประชุมสุดยอดผู้นำ G20 เขาตอบโดยการพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของจอห์นเวน
โอ้
นักแสดงและผู้กำกับชาวสหรัฐในช่วงทศวรรษ 2004 ในช่วง ปี 2460 ถึง 2510 ที่เกี่ยวกับชนพื้นเมืองอเมริกาหรืออินเดียแดงก็เลยมีการสะท้อนว่าหรือไบเดนเนี่ยจะงงระหว่างประเทศอินเดียกับชาวอินเดียแดงกันแน่
นุกทันจอห์นเวนป่ะ
โอ้มันเกี่ยวกันไหม ไม่ทันน่ะ
อะไรไม่ทันนะ
อืม
อาจจะต้องไปขอไปหาย้อนหลังจอห์นเวนนี่คือยังไงอะฮะ
จอห์นเวนนี่ จอห์นเวนพระเอกที่หนังคาวบอยที่เล่นหนังคาวบอยมากที่สุดนะ
อื
แล้วก็เพิ่งได้หนังรางวัลตุ๊กตาทองจากหนังเรื่อง
ม
True Grit นะ
ค่ะ
คือเล่นหนังเกือบทั้งชีวิตแต่ได้ตุ๊กตาทองแค่ตัวเดียวเพราะแกไม่สนใจตุ๊กตาแกไปเพศใครไปคาวบอยขี่ปืนยิงม้าอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ควงปืน
อ๋อ
จอห์นเวนเนี่ย
อยู่บนหลังม้าตลอดส่วนใหญ่
คือเป็นถือว่าเป็นวีรบุรุษฮีโร่จอแก้จอหนังอเมริกันเลยว่าคาวบอยต้องจอห์นเวนนะ
หรอยุคนั้นต้องยุคไหนอะยุค
เป็นหนังบู
1960 1950ต้นมาล่ะ
โอ้โห
60 ปีที่แล้วอ่ะ ตั้งแต่19 1940 50มาต้นมาเนี่ยเอาแค่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กอ่ะ แสดงหนังมา
60 ปีที่แล้วนี่ต้องถ้าเทียบกับเมืองไทยนี่ต้องรุ่นใครคะรุ่
ว้าว 950 มัน70
ก็รุ่นผมนี่แหละ
นสมบัติ
ปีแล้ว
ไม่
อรัญญาอะไรกันปะ
รุ่นก่อนสมบัติสิ
ก่อนนั้นอีกอะคะ
รุ่นผมนี่แหละ
ไม่1960 5 50นี่ผมเพิ่งเกิด
ก็ ก็ตอนที่เขาแสดงหนังเรื่องฮาตาริเนี่ยฮาตาริเนี่ยนะ
60 60
ผมอยู่มศ อยู่ตอนนั้นอายุ14เองนะเขาเล่นหนังเรื่องฮาตาริ
ค่ะ
ที่ไล่จับแรดในแอฟริกาฮาตาริเป็นภาษา
เหมือนภาษาญี่ปุ่นเนาะ
ภาษาไม่ใช่ภาษานี่ภาษาชาว ไม่ใช่ชาวสิงหนชาว วาฮิลีชื่ออะไร สวาฮิลีอ่ะ
ชวาฮิลี
สวาฮิลีแปลว่าอันตราย
อ๋อเห
ฮาตาริ ฮาตาริ
อาเจลิ
รอคะ
ใช่
อ๋อ <chuckles> นี่แหละนี่แหละที่
นะ จอห์นเวนเนี่ยจนที่เล่นหนัง
ไบเดนเขาพูดถึงจอห์นเวนเนี่ยอยู่ก็พูดถึงจอห์นเวนขึ้นมา
คือเล่นหนังเรื่องกรีนเบเร่ที่มาเป็น สงครามเวียดนามเป็นทหารหมวกเขียวกรีนเบเร่นะ
อือหือ
คนดูบอกโอ้นี่เวียดนามเวียดกงคงกินผักบุ้งมั้งเนี่ยฮะคงโง่อย่างเงี้ยให้จอห์นเวนมาอะไรฆ่ามีกรีนเบเร่ศักยภาพฆ่าถ้าหากกรีนเบเร่ตายคนฆ่าเวียดนามได้5 คนเขาบอกอย่างนี้นะ กูไม่เห็นมึงชนะสงครามเวียดนามมึงเก่งขนาดนี้กูไม่เห็นชนะที่ไหนสักที่หนึ่ง
อืม <chuckles> เก่งในหนังเก่งในหนังเก่งในหนังหลา
ใช่
คือแ
ย
แล้วหนังโฆษณาชวนเชื่อตลอด
พ้หมด รบที่ไหนแพ้ที่นั่นบอก
ไม่ก็หลายอย่างในหนังอเมริกันน่ะ ชนะในหนังตลอดนะ
ใช่
ใช่
รบชนะก็รบในหนังนะรบชนะในหนังเนี่ย
ใช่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  ใช่
Sniper Black Hawk Down อะไรอย่างงี้นะจะรบชนะในหนัง
ไม่ ถึ งแพ้แต่พระเอกเขาเก่งเงี้ย
ใช่ใช่
เออ
คือเอาตัวรอดจากผู้ร้ายได้เลย
ซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ๆ
ฮะ
เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาเลย
ฮะ
ค่
ถือ
เรื่อง
ะ
โล่ถืออะไรแหม
ไอ้ เรื่อง13เนี่ยที่ไอ้สำนักงานสหรัฐที่เบงกาซีในลิเบียจำได้ไหม
อ่า
ที่ไอ้หน่วยไอ้ Blackwater ไปช่วยแล้วก็ช่วยเจ้าที่สถานทูตอเมริกันไงทูตอเมริกันไง
อะ
นะ
ฮะๆ
มาพวกอาหรับมาโจมมาเป็นร้อยจำได้ไหมที่บุกสถานทูต
อ๋อไอ้นี่เปล่า อิหร่านที่อิหร่านเปล่าคะ
ไม่ลิเบีย
อ๋อลิเบียเหรอคะ
เบงกาซี
อื
13 hours in Benghazi เนี่ยที่
ม อืม
นะคือตายเกือบหมดแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายพระเอกก็รอดมาได้อย่างเงี้ย
<chuckles>
<laughs>
เออเขาเรียก Soft Power ของฮอลลีวูด
คืออเมริกันเนี่ยอเมริกันต้องเป็นนิสัยคือวัฒนธรรมฮีโร่
ใช่ๆ
ไปพูดจะต้องเป็นตัวเด่นนะยืนลงบังลังสบู่ปุ๊บต้องขึ้นไปพูดคนหนึ่งละใช่ไหมจำได้ไหมต้องมีตัวเอกคนหนึ่งละ
ค่ะๆๆๆค่ะ
นี่คือวัฒนธรรมฮีโร่
ใช่ต้องมี
ของเรานี่แม่งไอ้นี่ซ่าอีกแล้วไอ้นี่ซ่าอีกแล้วอย่างเงี้ย
<chuckles> เออต้องมีแบบอะไรนะฮีโรเสมออะ
แต่เริ่มน่าห่วงถ้าเผื่อเขายังเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมแล้วยัง
ปีหน้านู่นรออีกปีนึงอ่ะ
รออีกกว่าจะเลือกตั้งเนี่ยคือ
ไหวไหมอะ
ไม่ไหว
คิดว่าปัญหาเรื่องอะไรรู้ไหม
ไม่ไหว
เคมีในสมอง
เขาบอกว่า
เพราะว่าอายุเนี่ยมันเท่าไหร่แล้ว
อาการ อายุ
เขาบอกต่อไปเป็น country
แล้วก็ ลำบากนะที่จะนั่นนะรักษายากนะไม่ใช่เรื่องที่หมอที่ไหนก็จะรักษาได้
นะ ไม่
ค่ะค่ะๆ
เขาเป็นมีปัญหาเรื่อง cognitive ability คือ ขีดความสามารถในการรับรู้เนี่ย
อือฮึ
มันหมดแล้วไง
อือฮึ
เออ
แล้วเริ่มแล้วไง
คือพูดง่ายเหมือน memory มันเต็มอ่ะ
ย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำ
อืมอืม
ทำแล้วลืม
อืม
วันก่อนก็ไอ้นั่นอีกอะไรนะไอ้มิชแมคคอนเนล
ที่ เออ
ผู้นำฝ่ายเสียงข้างน้อยของริพับลิกันในสภาในวุฒิสภา ก็อยู่ๆพูดไปปุ๊บนิ่งอึ้ง20 วินาที
ช็อต ช็อตเหรอ
ช็อตเงียบเลยผู้หญิงพนักงานต้องมา ชวนลงจากเชิญลงจากเวที
render ไม่ทันโอ้โฮ
เขาเรียก country for old men ใช่ป่ะ
เครื่องมัน render ไม่ทัน อ๋อ
อ่า
ทรัมป์ก็ 78แล้วแต่ยังโอเคอยู่
เออๆ ค่ะค่ะค่ะ
อันนั้น81ละไอ้มิชแมคคอนเนล
คือเขายังไม่เท่ากับของเรานะ ของเราแบบสัมภาษณ์ดีอะคนสัมภาษณ์หลับไปเลยยังมีเลย
<laughs> อันนั้นไม่ใช่เรื่อง cognitive อะไรไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
่
แล้วเสร็จแล้วพอเขาตอบมาปั๊บถึงมาถามต่อได้อีกอะ
ไม่ใช่อาการคนละอาการ
อ่าอันนี้เขา
คิดดู
เออๆ
เรียกว่าเข้าสมาธิ
กันแล้วกัน
<laughs>
สมาธิ เข้าสมาธิ
<laughs> ว่าเขา
เข้าสมาธิ
<laughs> เออเอามาคุยได้สนุกนะตอนนี้เนาะตอนนั้นคงไม่สนุกเท่าไรหรอก <laughs> ค่ะจริงๆเมื่อวานนี้เป็นวันที่ครบรอบ 22 ปีเหตุการณ์911ด้วยนะคะแล้วก็ไบเดนก็ได้จัดคือสหรัฐเนี่ยเขาก็จัดพิธีรำลึกแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นแถลงหรือว่าเป็น speech ของประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยที่เรียกร้องให้ชาวอเมริกันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแม้ว่าจะมีความแตกต่างทางการเมืองอันขมขื่นก็ตาม
คุณนุกจำได้ไหมว่าตอนนั้นที่เกิดขึ้นทำอะไรอยู่
คือ โอ้โฮตอนนั้นยังเรียนอยู่ปี2อะ
อะไร
<laughs> เรียนอยู่ปี 2
อะไรมันจะสาวขนาดนั้นมันเด็กขนาดนั้นเลยไง
โอ๊ยตอนนั้นยังแบบไม่รู้เรื่องความซับซ้อนของโลกใบนี้เท่าไรอะไรอย่าง
เฮ้ย มันก็เยอะนะ
อ่ะคุณทำอะไรค
เงี้ย
นานนะผมอยู่ร้านอาหารที่ตรงเนี้ย
ุณทำอะไรตอนนั้น
ลาดพร้าวถูกมุมอะเรียกอะไรสะพานควายแต่นั้นร้านที่มีรถไฟอยู่อะ
อ่า อืมผมกำลัง
จิตโภชนาจิตโภชนา
ผมกำลังเป็นพิธีกรในงานสัมมนานะ
กำลังกินข้าวอยู่
ที่สำนักงานอัสสัมชัญที่สาทรนะ
ค่ะค่ะ
กำลังสัก2 ทุ่มได้ไหม
เพราะมันเกิดช่วงเช้าช่วง9โมง 8-9โมงตอนเช้าใช่ไหมเราก็จะอืม
อ่า ประมาณนั้น พอถึงพูดกำลังพูดกำลังเมาอยู่นะกูเบื่อชิบหายงานสัมมนาเนี่ยบอกเบื่อเราเป็นพิธีกรไง
อืม อืม
เราก็ต้องฝ่ายนี้พูดเสร็จแล้วก็ให้นี่พูดนี่พูดใช่ไหม
เราไม่ค่อยได้พูด
สักพัก คนในงานเนี่ยลืมยกโทรศัพท์มือถือมาดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู
เปิดกันเนี่ย
อุ๊ยแต่
บอกเดี๋ยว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 
ตอนนั้นการติดต่อสื่อสารมันไม่ได้
มีมือถือแล้ว
มีแล้วมี
ฉับไว
มี
แล้ว
ขนาดนี้เหมือนกันนะคะ
มือถือแล้วมีเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อะฮะ
ตอนนี้ World Trade Center ถูกระเบิดแล้วอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยนะเลิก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 กลับบ้าน
เออๆๆเลิกเลยเหรอคะเลิกกลางงานเดี๋ยว
จริงหรือเปล่า
เลิกกลางงานเลย
นั้นเลยเหรอคะเหรอ
โอ้โ
เออ
คะ
ธ
เลิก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 
โอ้โฮ
แล้วก็ ไปออฟฟิศ ไปออฟฟิศ ไปได้ ไปนั่งออฟฟิศไปดูเอาตึก World Trade Center ไม่อยู่แล้วใช่ไหมอยู่แล้ว
อือฮึๆ
หายไปแล้ว
อีกไม่กี่วันเราก็ทำหนังสือคมชัดลึกออกมาหนังสือคมชัดลึกฉบับภาษาไทยออกมา
เหรอคะหลังปีที่
อืมใช่
World Trade ถล่มนะคะปี 2544
ใช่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  ใช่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 
2544
ย้อนหลังไปไกลเลย ยังจำได้ใช้ได้
ยังจำได้จำได้
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ยังบนเวที
ยังไม่มีอาการ Cognitive อะไรนะ
ability ยังมีอยู่ความทรงจำดั้งเดิม จำได้แม่นแต่ชื่อคนใหม่ๆจำไม่ได้แล้วเงี้ย <laughs> เอ๊ะคุณชัยพันธ์ชื่ออะไรนะเงี้ย
เออๆ <chuckles>
แต่เมื่อวานของเราก็นะมีคนความทรงจำเลือน ใช่ไหมมีคนต้องเตือนกันว่าจำได้ไหมล่าหนูตีงูเห่าเสร็จแล้วเป็นยังไงวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีการเตือนความจำกันเยอะเหมือนกันนะเมื่อวานนี้
โอ๊ยเขาก็เตือนความจำหลายอย่างเตือนความจำว่า เคยหาเสียงอะว่าแรงงาน600บาทใช่ไหมปริญญาตรี25,000แล้วก็เรื่องของพักหนี้เกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่จะหาเสียงไว้ทำทันทีปรากฏว่าในนโยบายเนี่ย ไม่ได้พูดถึงไม่คือไม่ได้กำหนดเวลาแบบนี้เหมือนตอนหาเสียงที่เขาบอกว่านโยบายไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยนะคะในนโยบายเนี่ยก็จะเป็นแบบพูดภาพกว้างๆบอกภาพกว้างๆเอาไว้ว่า ค่าแรงที่เหมาะสม เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยโดนจับผิด
20 บาทหลังจากพูดมา2 ปีตอนนี้เหลือ3 เดือนแล้ว
อุ๊ย
เฮ้
เป็นกระทรวงแรกที่
ยเดี๋ยว 3 เดือนจะเริ่มทำขึ้นเลย
ไม้มันสายที่คนไม่ค่อยขึ้นน้อยไง
สีแดงกับสีม่วงอะนะ
เออสายขึ้นน้อย
ไม่ สายที่กำหนดได้ไงคือที่สั่งเขาได้อะ
ค่ะ
เออ
ลดเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่
ค่ะ
แต่สายนี้มันคือเขาจ่ายเงินไปแล้วเขาไม่ยอม
ไอ้สายเอกชนเนี่ยยากอยู่
สายนี้เขาจ่ายเงินไปแล้ว
ก็เลยเอาสายที่สั่งได้ก่อนก็
ค่ะ
เลือกตั้งคราวที่ผ่านมาเขาจ่ายเงินไปเยอะเรื่องอะไรไปแล้วลดราคาอีก
คือ ที่ รถไฟดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อะไรกาวมาโดนด่าไงโดนพูดมากไปก็เลย
แต่ต้องบอกว่าเป็นกระทรวงแรกเลยที่ประกาศให้ของขวัญปีใหม่ประชาชนนะคะพุทโธเนี่ย
โอ้
พุทโธทำทันทีนะคะ3 เดือนรับรองว่า
หลังจากพูดไป2 ปี
ใช่คือ
โอ้โดนจวกยับ
คุณ มาที่คุณสุริยะก่อนเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าหลายคนก็รอคือนอกจากเรื่องของเงินดิจิตอลเนี่ยรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเป็นนโยบายที่
นี่แหละเนี่ยคนรออยู่
คนรอนะคะเพราะว่า มันเป็นเรื่องของค่าครองชีพของคนจริงๆในการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยค่ะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เมื่อวานแถลงนโยบายในช่วงค่ำนะคะก็ลุกขึ้นชี้แจงในช่วงค่ำว่ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคมแล้วหลายโครงการต้องทบทวนอะไรดีก็ทำต่ออะไรมีปัญหาก็ต้องทบทวนเพื่อประโยชน์ของประชาชนรถไฟฟ้า
ค่าครองชีพ
20 บาทตลอดสายจะทำต่อไปนโยบายนี้จะเริ่มทันทีเพื่อสร้างโอกาสความเท่าเทียมให้กับผู้มีรายได้น้อยนะคะต่อจากนี้เนี่ยจะรวบรวมสัมปทานเส้นทางเดินรถไฟฟ้าของเอกชนทุกสายมาเจรจาแล้วก็ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีแดงตลิ่งชันรังสิตแล้วก็สายสีม่วงบางซื่อคลองบางใหญ่เนี่ยจะปรับราคาเป็น 20 บาทตลอดเส้นทางจะเร่งผลักดันให้ได้ภายใน 3 เดือนนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนนี่
แล้วสุดท้าย
ยังไม่ทันได้นั่งเก้าอี้ให้ร้อนเลยประกาศแล้วฮะ
มีปัตโทไหม มีปัตโท
ไม่มี ยังไม่มีใครเขียนให้
อ๋อเหรอ
คงไม่มีใครกล้าเขียนคำนี้แล้วล่ะแกเห็นแกน่าจะสะดุดอยู่นะคะก็เสียรังวัดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไงใช่ไหมดูแบบเสียศูนย์ไปเพราะคนก็วิจารณ์เลยว่าอ้าวพูดมาหน้าตาเฉยเลยว่า2
ใช่ใช่ ปะ
ปีไม่เร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องใช้เวทีนี้แหละ
คือ สองคือทันทีเนี่ยมันไม่ทุกสายเขาไม่ได้พูดเขาอ้างได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่
ทันทีไม่ทุกสาย
ใช่ ใช่ตอนหาเสียงฮะตอนหาเสียงเขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้บอกเขาผมไม่ได้ทุกสายนะ
ไม่ใช่ทุกสายเพราะอย่างเงี้ยก็ไม่ผิดถ้าเกิดเป็น
คือ
ไม่ผิด
พวกผมมันมาก่อสามตะกร้าปลาไม่ถูกอยู่แล้วพุทโธแค่นี้พูดไม่เข้าใจ
ศรีธนญชัยอยู่แล้วพุทโธ
พุทโธแค่นี้ไม่เข้าใจ
เออ เออ
รัฐบาลไหนๆมันก็ใช้สูตรเดียวกันทั้งนั้นตำราศรีธนญชัยใช้เหมือนกันหมด
รู้แล้วหาเสียงกับของจริงคนละเรื่องกันก็รู้อยู่แล้วพุทโธแค่นี้ทำไม่เข้าใจ
พุทโธพุทโธ
แต่ที่น่าสงสารก็คือเมื่อเดือนที่แล้วยังเป็นรัฐบาลอยู่ เดือนนี้ไปบอก ต้องกลับกลายมาเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็แบบ <laughs> ตีหน้าเศร้า ติ่งรัฐบาลใหม่
อะไรนะไล่หนูตีงูเห่าที่หาเสียงไว้ปัจจุบันนี้ก็เอาหนูไปอยู่ด้วยอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
คือ คือ คือไล่หนูตีงูเห่าถือเป็นการทำลายไอ้ความสมดุลธรรมชาตินะ
อืม
เพราะงูเห่ามันกินจับหนูใช่ไหม
ใช่ใช่
หนูกินข้าวใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคุณตีงูเห่าก็หนูมันก็ชุกชุมขึ้นมาตายหาก็กอข้าวกินหมด
ถูกต้องมันต้องอยู่ด้วยกัน
ระบบนิเวศมันเป็นระบบนิเวศทางธรรมช
ใช่ การ
เพราะฉะ
าติ
เสียดุลทางธรรมชาติ
นั้นเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละคนอยู่สปีชีส์เดียวกันเขาก็ต้องไปรวมหากัน
ใช่ เออ ใช่
ใช่ไหม
ฮ่าฮ่า
ให้หนูตีงูเห่ามันต้องแมงสาบอีกอ่ะ แมงสาบอีกอ่ะ
เนี่ยแหละที่น่าโยกคือ แมลงสาบเนี่ยต้องอนุรักษ์ไว้ดันเขี่ยออกไปเนี่ยทำไม
เพราะแต่ว่า
มันเป็นสัตว์ที่อยู่
ไม่เขามี
แต่ยังไงก็อยู่ยง
นานนะ
ไม่ใช่ตอนนี้มันแบ่งมีมาดากัสการ์มาสายมาดากัสการ์มาดากัสการ์ใช่ไหม
คงกระพันนะคะ มาดากัสการ์
แล้วสายท้องถิ่น
เอาจริงเห
อ๋อมันสอง
เออ
รอ
สายพันธุ์เหรอ
แบ่งเป็นสองสายพันธุ์เลยเหรอคะ
มาดากัสการ์เขามีตั้ง21ตัว
โอ
เออ้เขาจะไปอยู่ป่ารอยต่ออีก4ตัวอยู่ป่าสตออย่างเดิม
แล้วสายไหน จะคงทน ชีวิตยืนยาวกว่ากันนะคะอันไหนที่
คือสายมาดากัสการ์มันผิดถิ่นใช่ไหม
อืม
วันหนึ่งมันก็ต้องสูญพันธุ์ไปตามธรรมดาถ้าย้ายไปอยู่ป่าสตอป่ารอยต่อ
อืม
ใช่ไหม
อ๋อระบบนิเวศมันไม่ได
ใช่ใช่มันไม่ได้เพราะมาดากัสการ์มันเป็นมันคนละทวีปใช่ไหม
้ อือฮึอือฮึ
ถึงแม้ตัวมันใหญ่กว่าก็ตามแหละแต่มันกินจุไง
อือฮึ
เนี่ยใจยังไงก็ต้องไป
อืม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 
นะ
อยู่ไม่ได้
รอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่
อ๋อ
อืมอืมอืม
แต่วันนี้เห็นได้ข่าวว่าจะเป็นฝีปากของมิตรโกนอาจน้ำผึ้งนะ
เหรอ
วันนี้เหรอคะเพราะว่ามัน
เออ สสเก่าแก่
ยังมีเวลา
อ๋อ
ยังมีเวลาที่สรุปเอาไว้ที่ยังเหลือนะคะในการอภิปรายครม. เหลือเวลาในการอภิปรายอีก3ชั่วโมง35นาทีพรรคร่วมรัฐบาลเหลือเวลาในการอภิปราย1ชั่วโมง58นาทีแล้วก็สว1ชั่วโมง38นาทีส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้าน6ชั่วโมง27นาทีนะคะที่ยังเหลือสำหรับวันนี้ก็เมื่อเช้าคุณเศรษฐาที่ลุกขึ้นชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับนโยบายแรงงานเพราะว่าตอนช่วงเช้าเนี่ย ทางฝ่ายค้านโดยก้าวไกลเนี่ยค่ะเขาก็มาอภิปรายเรื่องของแรงงานว่า ไม่ได้มีรายละเอียดแล้วก็สสสมุทรสาครคนหนึ่งอะค่ะที่อภิปรายอยู่อยู่แกก็ควักเสื้อแกร็บ เสื้อไรเดอร์เสื้อไรเดอร์เสื้อไรเดอร์แล้วกันมาใส่กลางที่ประชุมเลยว่าเนี่ยเคยทำงานเป็นไรเดอร์มาก่อนแล้วก็พูดถึงความแบบ ลำบากหรือความโดนเอารัดเอาเปรียบของอาชีพไรเดอร์แล้วก็เนี่ยเรียกร้องให้รัฐบาลให้ความสนใจ
เลยมาเป็นสส เลยมาเป็นสสเลยแล้วเรื่องไม่เอาละเป็นสสดีกว่าเงี้ยเหรอ
ใช่
รายได้มั่นคงดีเดือนละแสนกว่า
ไม่รู้
อาหารเลี้ยงฟรี
ข้าวฟรีข้าวฟรี
ก็ประชาชนเลือกเขามา
วันละพัน
สมุทรสาครเขตไหนหนูจำไม่ได้เลือกเขามา
อืม
ก็ได้เป็นตอนนี้เป็นสสแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีความเข้าอกเข้าใจถึงความลำบากของอาชีพผู้ใช้แรงงานแล้วก็ยกตัวอย่างไรเดอร์ที่ตัวเองเคยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไรเดอร์ก็จบปริญญาตรีใช่ไหม
ต้องจบสิสสต้องจบ
ก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืม
ที่อินเดียนี่เกเรล่าแล้วเกเรล่าเนี่ยจบปริญญาโทขับสามล้อ
อุ้ยเหรอฮะ
อ๋อพวกจบวิศวะ engineer วิศวะ engineer ขับสามล้อ
เหรอคะ
ใช่
เออเห็นไหมมันเขาเรียกว่าอะไรเราต้องไม่คิดติดกรอบอะเนาะใช่ไหม
ใช่
ชีวิต
งานทุกอย่างสุจริตหมดอะใช่ไหม
สัมมาอาชีวะใช่ใช่
คือถ้าคุณจะเป็นคนสุจริตไม่กี่คนในนั้นก็ได้ ใช่ไหม
<chuckles> แล้วก็ตอนหลังเนี่ยคุณวิทยาก็เลยวิทยาจากรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็เลยลุกขึ้นเหมือนกับว่า ประท้วงคือหลังแต่ว่าสสท่านนั้นเขาอภิปรายจบแล้วนะคะว่าเดี๋ยวนี้ เรื่องกฎระเบียบของสภาเนี่ยคือการที่จะเอา อุปกรณ์อะไรเข้ามาเนี่ยมันต้องขออนุญาตก่อนอยู่ๆก็เอาเสื้ออะไรมาใส่อะไรอย่างงี้ไงไม่มีการขออนุญาตคือมันผิดกฎผิดระเบียบคราวนี้แหละก็เลยประท้วงกันว่าอ้าวดูถูกอาชีพไรเดอร์เหรอนู่นนี่นั่นนี่ไม่ได้ดูถูกเขาพูดถึงกฎระเบียบ
เออ เขาไม่ได้ดูถูกเขาไม่ได้ดูถูกเขาทำว่า
<laughs>
มา display อะไรเนี่ยมาโชว์เนี่ยมันต้องเอามาเขา
ใช่ๆๆ
คืออย่าว่าแต่เสื้อพวกนั้นเลยแม้แต่รูปครม.จะเอาขึ้นมาโชว์ที่จอยังไม่ท่านประธานยังไม่ให้เลย
หน่อย
นั่นแหละเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะที่พูดถึงบุคคล
เออ ใช่
แล้วเอารูปเข้ามาโชว์อะไรเงี้ย
ภายนอก เอารูปอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยต้องคำนึงถึงบุคคลภายนอกที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือพรรคนี้เขาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องกฎระเบียบเท่าไหร่จะแต่งตัวยังไงมาก็ได้ใช่ไหม
ใช่
กางเกงสีอะไรมา
ทุกวันเนี้ย หมออ๋องยังไม่ผูกไทเลย <chuckles> ยังไม่เคยผูกไทอะ
เออ อ๋องลองเบียร์นะอ๋องอ๋อง
อ๋องเออ
ป๋องเบียร์นะ
ลองลองเออลองลองอ๋องลองอ๋องป๋องเบียร์
ป๋องเบียร์
ลองอ๋องป๋องเบียร์
<chuckles> ลองอ๋องป๋องเบียร์เนี่ยค่ะแล้วก็พอประท้วงไปประท้วงมาวิโรจน์ก็สไตล์เดิมอะค่ะแกดูหงุดหงิดมาจากบ้านหรืออะไรก็ไม่รู้พอจังหวะที่คุณเศรษฐาขึ้นมาคุณเศรษฐาก็เลยแบบขอให้ใจเย็นๆให้ยิ้มให้ยิ้มแบบแล้วก็ยิ้มขึ้นมาเลยนะเศรษฐายิ้มขึ้นมาเลยให้ใจเย็นๆเพราะว่าเราต้องอยู่กันอีกนาน <laughs>
มาพอวิโรจน์ยิ้มยิ่งน่ากลัวใหญ่ วิโรจน์ ยิ้มไปยิ้มนะยิ่งน่ากลัวใหญ่เลย
เราต้องอยู่กันอีกนานนะอะไรอย่างเงี้ยนะคุณวิโรจน์ใจเย็นๆนะแล้วเศรษฐาก็
เราต้องอยู่แค่พฤษภาปีหน้านู่นนะ
ใช่ใช่
ไปหน่อย เดี๋ยวพฤษภาปีหน้าก็ไปกันแล้วเนี่ย
ค่ะ ทีนี้เรื่องนโยบายดิจิทัลเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ย เมื่อวานจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ลุกขึ้นชี้แจงถึงแหล่งที่มานะคะของรายได้เพราะหลายคนก็อย่างสวคำนูนเองเนี่ยก็มีการอภิปรายว่าจะเอามาจากไหนจะไป เอาเงินมาจากไหนจะไปเอามาจากกองทุนวายุภักษ์หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณจุลพันธ์ก็เลยในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เลยต้องชี้แจง แต่การชี้แจงเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนว่าเอามาจากไหนนะ
เขาไม่รู้ไง
เขายังไม่รู้จะเอาที่ไหน
ก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ไง
ใช่ๆเพียงแต่บอกว่าโอ้จะไม่แตะสมบัติของชาติทั้งกองทุนวายุภักษ์ทั้งบำเหน็จบำนาญข้าราชการทุนสำรองระหว่างประเทศก็จะไม่แตะทุนประกันตนก็จะไม่แตะกู้ก็จะไม่กู้จะยึดหลักกรอบวินัยการเงินการคลังแต่เดี๋ยวไปพิจารณาก่อน
เออ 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 ไม่เราจะสมมุติขึ้นมาเองไง
ว่า ว่าจะเอามาจากไหน
เอา เราเงินอุปโลกเราสมมุติขึ้นมาเอง
ใช่ใช่ก็ทำแบบดอลลาร์แหละ
เงินสมมุติ เงินสมมุติอ่ะ
คือปั๊มขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกันบอกเนี่ยใช้ไปเถอะ
เงินสมมุติ เหมือนกับแบงก์กาโม่อ่ะเอามาแบงก์กาโม่มานี่นี่อันเนี้ยไปใช้
หมื่นนึง
ค่ะ
ไปใช้ใช้ใช้
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยไปซื้อของได้
แล้วคุยกับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยยังไปคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยเนาะ
เขาธนาคารก็ปล่อยไปก่อน
เขาเตือนเขาธนาคารเขาก็พูดแล้ว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เขาเจอกับแบงก์ชาติแล้ว
เหรอคะ
คุณจะเอา
แบงก์ชาติก็เตือนว่าเรื่องนี้ให้ระวังนะอะไรต่างๆแต่เขาไม่
เออ ใช่
เออ
เปิดเผยว่าแบงก์ชาติเตือนว่ายังไง
ใช่ใช่
ๆค่ะค่ะ
จะพิมพ์แบงก์กาโม่มาแทนเนี่ยบล็อกเชนเขาบล็อกเชนเนี่ย
Blockchain อืม
แบงก์อเมริกาโม่
แบงก์อเมริกาโม่โม่มาให้ <chuckles> เออ
ฮะ
ส่วนวันนี้นะคะวันนี้เขาบอกว่าให้จับตา โรมรังสิมันต์โรมแล้วก็พริษฐ์วัชรสินธุที่จะอภิปรายเกี่ยวกับนโยบายการเมืองนะคะ นายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะกล่าวถึงการอภิปรายในวันที่2นะคะว่าพรรคก้าวไกลจะมุ่งเน้นประเด็นสาระสำคัญที่มีธีมสนุกสนุกเรื่องแรงงานและเรื่องการเมืองซึ่งจะเป็นเรื่องฮอตหรือว่าแล้วก็เรียกว่าได้รับความสนใจมากที่สุดในวันนี้เลยล่ะนะคะโดยจะมีทั้งรังสิมันต์โรมแล้วก็พริษฐ์วัชรสินธุ์ที่จะอภิปรายเกี่ยวกับนโยบายการเมืองก็อยากจะฝากสาระสำคัญเกี่ยวกับการเมือง มากกว่าเรื่องดราม่าที่จอดรถเมื่อวานมันมีเรื่องดราม่าที่จอดรถอะไรนะ นะคะ
เขาล็อกที่จอดรถไว้ให้ไง
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ามีโล่งเรื่องเยอะแยะเลยที่จอดรถ เพราะว่าบางคนก็เอารถมาแม่เอารถมาเงี้ยบางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาแทนใช่ไหม
ไม่มา ไม่มา อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่บางคนขับมอเตอร์ไซค์มา
ขับมอเตอร์ไซค์มา ขับมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อที่ขี่ที่ทำไรเดอร์เหรอ
ไม่ใช่ที่ทำขายเหล้าพวกเบียร์
ไม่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 
อ๋อเหรอ
<laughs> เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตอนเขามาสัมภาษณ์ที่นี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
ใช่
เออเออ
เขาชอบไงประหยัดน้ำมันใช่
เขา ใช่ใช่เขาสะดวกเขาสะดวก
น่าจะปั่นจักรยานประหยัดกว่าเยอะ
ฮะ
ปั่นจักรยานเลย
อืม
มันไม่ไหวแล้วเนื้อเอ็นน่องขึ้นโตไม่ไหว
ค่ะ <chuckles> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะรายละเอียดของการแถลงนโยบายวันนี้จะเป็นการแถลงนโยบายวันที่2นะคะตามกำหนดเอาไว้2วันแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยค่ะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันประชุมครม.ซึ่งจะถือว่าเป็นการประชุมครม.นัดแรก หลังจากที่ทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแถลงนโยบายเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็จะเดินหน้าและไม่มีเวลาฮันนีมูน
หา
หลัง
เออ
จังหวะในการเปิบ
คือหลังประชุมครม.กลับไปกระทรวงก็เซ็นได้เลยเข้าใจไหมเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้อันไหนเซ็นก่อนรีบเซ็นเลย
โอ้
อันนี้ค้างมาจาก
เหรอคะเหรอคะ
ใช่
ของ
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเผื่อไม่สมบูรณ์นะก็ยังไม่ได้เข้ากระทรวงได้แต่ไปเซ็นเอกสารอะไรไม่ได้
อ๋อ อันนี้โครงการนี้ค้างจากรัฐบาลก่อนแต่เขารับไปแล้วนะเนี่ยแต่ท่านแค่เซ็นเฉยๆแต่ไม่ได้อะไรนะครับ
เออ
อ้าวแล้วจะอย่างนั้นจะเซ็นเหรอ
เขารับไปแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วอย่างนั้นจะเซ็นเหรอคะ
ผมต้องขอทบทวนก่อนผมต้องขอทบทวนก่อน
เอ
อ๋
อ
แล้วก็ทบหอกอีกทีอย่างเงี้ย
อ
ใช่เพราะว่าเผื่อจะมีติดปลายนวมนะมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
เขาจะโยกเยิกมา
คือท่านคนก่อนจ่ายรับไปแล้วครับในเรื่องคอมในเรื่องอะไรนะสินน้ำใจนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านก็เซ็นเฉยๆก็แล้วกันแล้วก็รอเข้าคุกด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> แหม
แล้วเห็นอะไรนะก็จะรีบจะนั่นของกตลก็นัดประชุม
ฮะ
ใช่ไหม
อ่าใช่เรื่องของผบตรใช่ไหมคะ
เพราะว่า รอกันไม่ไหวตอนนี้ตำรวจเละยิ่งกว่าโจ๊ก
อื้อฮือ
ไม่รู้อะไรกันหนักหนาเลยนะตำรวจเนี่ย เห็นอนุสาวรีย์ใหม่เขาทำไว้ไม่รู้ใครปั้นเศร้าใจ
เออเป็นโมเดลใหม่เป็นโมเดลใช่
ที่ไหน
เขาตั้งโมเดลออกแบบ
ไหมคะที่เป็นโมเดล
ที่ไหน
มาให้
ใหม่ออกแบบมาใหม่
เขา
ไอตอนไอของเก่าที่เอาอุ้มเด็กไปฆ่านะไม่
ไม่เอาแล้วเขามีตำรวจยืนมุงกันแหมผมลืมมารูปมาแล้วตำรวจนอนตายอยู่เขายืนดูกันอ่ะ
ฮะ ฮะ เหรอ
เขาบอกเขาจะเอาอนุสาวรีย์นี้ไปไว้
อันนี้
มีเขา
นครปฐมเหรอ
หน้ากรมตำรวจ
ออกแบบมาแล้วแต่จะไปตั้งที่ไหนไม่รู้นะ
ยังไม่รู้เลย
เหรอ
เออเขาออกแบบมาแล้ว
ไอเทพาจะอุ้มเด็กไปฆ่าเนี่ยไปนี่ไม่เอาแล้วเหรอ
แมวแล้วทิ้งไปแล้วเด็กโยนทิ้ง
อันนั้นมันเก่าแล้ว
ฮะ
แล้ว
มันเก่าแล้วไงมันเก่าแล้ว
เหรอ อ๋อ
อันนี้กลายเป็นตำรวจยืนมุงกันแล้วตำรวจนอนตายอยู่ต่อหน้า
เออ
อ๋อ
<laughs>
ไอ้มีจริงนี่เพราะจริงก็เพ่นหมดแล้วตอนนั้นไม่มีเหลือแล้ว
ไม่เหลือเหรอ
เหลือแต่แม่บ้าน
ค่ะค่ะ
เขาบอกตำรวจเพิ่มอีก
ฮะ
จากที่บอก20คนตอนนี้เยอะกว่านั้นอีก
เออใช่ใช่
บอกมีตำรวจเพิ่มมาอีก
ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเราพักกันก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นในวงการตำรวจแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงมาเฟียผู้มีอิทธิพลคือมันกลายเป็นว่าไม่ลดละเลยกับวงการตำรวจเนี่ยมีเรื่องฉาวออกมาตลอดเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ